คุณนกเชิญยิ้มหรือว่าวนิดาแสงสุขเนี่ยถูกจับเพราะว่าพัวพันยาเสพติดถึงสองครั้ง ตอนนั้นเพื่อนๆในวงการที่เคยสนิทสนมครับออกปากว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรม ส่งผลให้อนาคตในวงการดับวูบเลยทีเดียว
แอสตากลูตาพลัสจากนูริชวิตามินผิวช่วยให้ผิวของคุณดูสว่างกระจ่างใส ช่วยในเรื่องริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำ หนึ่งเม็ดอุดมไปด้วยสารอาหารที่ผิวต้องการ ไม่จำเป็นต้องทานหลายเม็ดเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปนะคะแอสตากลูตาตัวนี้นะคะ ช่วยให้เราผิวสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ใครสนใจสามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการไม่ลำบากอย่าปากดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เช่นเคยแขกรับเชิญของเอ็มนะคะ เป็นคนคุ้นเคยของเอ็มเองค่ะ แล้วก็ไม่ได้เจอมานานมากๆเลย ล่าสุดที่เจอน่าจะเป็นกองถ่ายภาพยนตร์นะคะ วันนี้เอ็มนั่งอยู่กับป้านกวนิดาละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีหลานรัก
โอ้ตั้งแต่จำความได้เลยนะที่เจอป้านกเนี่ย
ใช่ ก็จำความได้ก็เห็นหน้ากันมาตลอด แต่ว่าป้านกก็เจอเอ็มตั้งแต่ยังอยู่ในท้องแม่
หืมนานมาก
<laughs>
แสดงว่าป้านกรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่แบบสี่สิบกว่าปีที่แล้วเลย
สี่สิบกว่าปีแล้ว สี่สิบกว่าปีแล้ว
แล้วตอนนั้นป้านกทำอาชีพอะไรอยู่อะคะตอนนั้น
ก็เล่นตลกนี่แหละ
ทำไมป้านกถึงเลือกเล่นตลกอะคือตอนป้านกสาวๆอะป้านกสวยมากเลยทำไมป้านกไม่ไปเป็นนักร้องไม่ไปเป็นหางเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะชอบร้องเพลง ก็เป็นนักร้องอยู่ แต่ทีนี้เราเป็นนักร้องที่แบบทะเลนน่ะหน้าเวทีอ่ะเล่นไปร้องร้องไปเล่นไปแหย่แขกอะไรเงี้ย
ค่ะ
เมื่อก่อนนะนักร้องโดยมากเขาจะห่วงสวยเขาจะต้องเรียบร้อ่ยอะไร
ใช
แต่เราเป็นคนทะลึ่งทะเลนแล้วพอตลกเขาไปเล่นโชว์ในคาเฟ่ที่เราร้องอ่ะเขาก็เห็นว่าเอ้ยอีเด็กคนนี้มันทะลึ่งดี มันน่าจะเล่นตลกได้เขาก็ชวนมาเล่น เราก็เลยมา
ถือว่าป้านกนี่เป็นตลกหญิงแรกๆเลยไหมคะของวงการตลก
ก็แรกๆเหมือนกันนะ
ตอนนั้นนอกจากป้านกแล้วมีใครมั่งคะที่ก็มาสูสีกับป้านกเลยช่วงนั้น
ช่วงนั้นจะมีก็มีพี่น้อย พี่อั๋นเมียป๋าต๊อก จะมีอยู่สามคนเนี้ยที่ที่เห็นเจอกันบ่อยๆ พี่น้อยจะเป็นรุ่นพี่หน่อยนึง
แล้วสำหรับป้านกป้านกว่ามันยากไหมกับการที่เราเป็นตลกหญิงอะเวลาเขาเล่นตลกกันบนเวทีจะเล่นค่อนข้างหยาบคายทะลึ่งตึงตังอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม มันไม่ยากนะ ไม่ยากไม่หนักใจเพราะอะไร เพราะเราสนิทกันหมดทุกคน
อืมรู้จักกันอยู่แล้ว
รู้จักกันอยู่แล้วก็เล่นหัวกันอยู่แล้ว แต่ป้าเนี่ยจะแปลกกว่าตลกหญิงคนอื่น คือเล่นไม่ห่วงสวย กล้าที่จะโต้ตอบกล้าที่จะพูดเขาแซวหยาบมาเราก็กล้าโต้ไปมันไม่ยอมไม่ยอม
อืม ไม่ยอมใช่ไหม
มันก็เลยสนุกนะเพราะพื้นฐานจริงๆเราอยู่ข้างล่างเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อืม แล้วป้านกเล่นตลกอยู่กี่ปีอะคะ
โอ้หลายหลายปีนะป้าเล่นเริ่มเล่นประมาณสองห้าพศสองห้า
ห้าโหหนูยังไม่เกิดเลยเคยเล่นคณะเดียวกับคุณพ่อปะคะ
เคยคณะสี่โพป้าอยู่อยู่แล้วพ่อมาหิ้วลังมาด้วยไว้ผมหน้ามาครอบอย่างเงี้ยมาขอเล่นตลกได้อยู่ด้วยกันประมาณอาทิตย์เดียวมั้งแล้วเขาก็หายไปเขาหนีไปเลยเหมือนเขา
อืม เอ้าทำไมอะ
เหมือนเขายังไม่ชินกับพวกเราอ่ะคือยังไม่กล้าเล่น
อ๋อ
ยังไม่กล้าเล่นเท่าไหร่
ตื่นตื่นเวทีนิดนึง
ยังตื่นอยู่ยังยังหงอยๆอยู่อ่ะหายไปเลยแล้วก็ไปโผล่อีกทีคืออยู่เก้ายอดอยู่กับพ่ออ้วนแปะอะไรพวกเนี้ยแล้วก็กลับมาเล่นรวมกันอีกทีเนี้ยเขาคล่องแล้วเขากลายเป็นเก่งอ่ะเราไม่ทันเขาแล้ว
ค่ะ ป้านกเล่นตลกอยู่กี่ปีถึงจะกลายเป็นตลกหญิงแห่งวงการที่แบบว่าใครๆก็รู้จัก
เกือบสิบปีนะค่อยๆกระเถิบกระเถิบเข้ามาอย่างเงี้ยคณะแรกสี่โพพี่จิ๋มจุ๋มจิ๋มเอามาเล่นแบบเอามามั่งไม่มามั่งอะไรเงี้ย
สี่โพ ค่ะ
แล้วจนมาเป็นหลักอีกทีคือเพชรดาราฉายเพราะว่าบางเพชรเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็อยู่กับพี่จิ๋มคือซุปเปอร์โจ๊กพอบางเพชรแยกออกมาตั้งทีมเขาก็ขอจากพี่จิ๋มเลยว่าขอไอ้นกมาก็เลยมาอยู่บางเพชรสิบสองปี
ค่ะ แล้วป้านกชื่อในวงการคือ
ก็นกวนิดานี่แหละ
มีนามสกุลไหมคะอย่างคุณพ่อก็จะมีจกมกคนอื่นก็จะมีโพงามแล้วก็มีเชิญยิ้ม
ไม่มีอ่ะเพราะเราอยู่หลายคณะหรือเปล่าแล้วบางทีคนก็เล่นเรียกนกเชิญยิ้ม
ก็คือ อืม
เออเชิญยิ้มเพราะเคยเล่นอยู่กับพี่โน้ตพักหนึ่งแล้วก็ทำเพลงนอนโน้ตนอนนกไงแล้วก็มีผัวเชิญยิ้มไง
เคย อ๋อ
ก็เลยนกเชิญยิ้มอีก
แล้วอยู่เชิญยิ้มนานไหมคะ
อยู่กับพี่โน้ตก็สองสามปีอยู่นะไปทั้งวงดนตรีแกด้วยลูกทุ่งไทยหัวใจสิงเดินสายกันก็ไป
สามสิบกว่าปีที่แล้วมันเป็นยุคเฟื่องฟูของตลกคาเฟ่
ใช่
คาเฟ่เลยแหละคาเฟ่เป็นยุคที่แบบว่ารุ่งเรืองมาก
รุ่งเรืองมาก
ป้านกได้ติปวันหนึ่งค่าตัววันหนึ่งเท่าไหร่คะมากสุด
สมัยนั้นนะวันหนึ่งสองพันกว่าบาทแล้วมันได้ทุกวันน่ะถ้ายิ่งเป็นช่วงเทศกาลอย่างปีใหม่ลอยกระทงอะไรเงี้ยคาเฟ่เขาจะเปิดรันหนึ่งถึงเช้างานมันก็จะเยอะอันนั้นบางวันได้เป็นหมื่นนะ
โอ้คนเดียวนะแล้วถ้าเป็นคณะนี่จะได้ขนาดไหนเนอะ
ใช่
ถ้าแบ่งเฉลี่ยมาให้เป็นต่อคนแล้วยังได้ขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ใช่แต่มันก็จะไม่เท่ากันทุกคนไงมันก็จะหลั่นๆลงไปอย่างเงี้ย
เยอะเหมือนกันนะ ค่ะ มีแขกมาจีบป้านกบ้างไหม
เยอะสวยไง
อืมแต่ก็จริงนะตอนป้านกสาวๆสวยนะขาว
สวย สวย ขาวอวบ
หุ่นแซ่บ
อืม
อืมใครๆก็อยากกิน
ใช่แต่เราไม่ให้กินเราไม่ให้กินหรอกแต่เราไปให้ตลกกิน
<laughs> เขาชอบพูดไงว่าสวยมักนกตลกมักได้อันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่
แพ้คารม
เออด้วยความที่เจอกันบ่อยๆสมัยก่อนวิลล่าดาราตลกมันจะเดินสวนกันไงคณะพี่โน้ตลงบางเพชรขึ้นมันก็ต้องเป็นทางแคบๆไปเดินสวนกันเงี้ยเราก็ยกมือไหว้ทุกคนนะนะพอถึงพี่ศรีเราก็ไหว้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ต้องไหว้หรอกรักกันดีกว่าเออแล้วเอ็มคิดดูเจอแบบเนี้ยเป็นปีๆแล้ววันหนึ่งสามสี่รอบที่ต้องเดินสวนกันอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ อืม
อ่อนไหมล่ะไม่มีการจีบแบบหวานแหววนะใช้แบบพูดสับยอกอะอย่างเงี้ย
น้ำหยดลงหิน
เห็นก็ก่อนนะ
<laughs> เอ็มจำความได้ป้านกก็จะมาคู่กับลุงชูศรีตลอดเลย
ใช่ช่วงนั้น
ทุกครั้งที่เอ็มเจอป้านกเนี่ยป้านกอ่ะจะมาพาเอ็มไปงานวัดทะลุไปวัดยางปะคะ
อืม วัดดงวัดยางข้างหลังที่เราเดินเลาะคลองท่อน้ำไปน่ะนะอ่าใช่
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ค่ะอันนั้นน่ะจำได้อยู่ว่าเจอป้านกทีไรเนี่ยจะดีใจมากเพราะว่าป้านกจะพาไปงานวัดแล้วก็จะได้ตุ๊กตาจะได้ของเล่นเพราะว่าตอนนั้นป้านกยังไม่มีลูก
ไม่มีไม่มียังไม่มีเมื่อก่อนตลกจะไปเจอกันโต๊ะสนุกหรือก่อนจะไปทำงานก็มารวมตัวโต๊ะสนุกก็จะเจอกันอยู่อย่างนั้นนะแม่เราก็เดินท้องโยบางทีพ่อเออตามไงดึกดึกดื่นดื่นในเล่นตลกเสร็จไม่ขึ้นบ้านนางมดมาแล้วท้องโยมาดิหยิบไม้คิวได้กวาดทั้งโต๊ะ
ใช่ อืม มาตามพ่อ โอ้โหไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่ต้องเล่นแล้วยืนด่าท้องแป๊บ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 อย่างเงี้ยภาพที่เห็นประจำ
ทุกวันนี้ผ่านมาก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะ
ก็ยังเป็นอย่างนี้
น้องมิกเขาก็เลยเก่งเหมือนคุณแม่ไงเพราะคุณแม่แรปเก่งไง
เออ
เออใช่คือด่าไม่ต้องนึกเลยอ่ะไม่ติดไม่ขัดปั๊บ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 
อ๋อไม่น่านะน้องมิกถึงแรปเก่ง
แรปเก่งเลย
ได้ ดี เอ็น เอ มาจากคุณแม่นี่เองเออเข้าใจแล้วด้วยความที่วงการตลกในยุคนั้นนะมันอย่างที่เอ็มบอกนะคะมันเฟื่องฟูมากคาเฟ่อะไรหลายๆอย่างเงินมันก็สะพัดชื่อเสียงเงินทองทุกอย่างมันเข้ามาป้านกได้จับเงินแบบไม่ขาดสายเลยมีไหมที่ป้านกรู้สึกว่าโอ้ฉันสบายมากเลยชีวิตนี้ฉันอยากจะซื้ออะไรอยากจะทำอะไรใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเกินตัวหรือเอาไปใช้กับสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร
<laughs> ไม่มีเพราะว่าป้าเนี่ยเป็นคนที่หาเงินได้เท่าไหร่จะให้แม่หมดให้หมดทุกบาททุกสตางค์ทุกทุกวันนี้ยังหาได้ก็จะให้แต่ว่าไม่ได้ให้หมดเพราะตอนนี้เรามีหลานมีลูกอะไรมีเราก็ต้องบริหารแยกออกไปแต่สมัยนั้นนะได้ทุกวันให้แม่ทุกวันคนที่เก็บเงินคือแม่เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มีโอกาสที่จะมาฟุ่มเฟือยแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนฝูงแล้วให้การช่วยเหลือใครเนี่ยเพราะแม่ก็เป็นคนใจดียายหวีก็ใจดีคนไหนลำบากมาก็ช่วยกันช่วยกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปละลายอย่างอื่นหรือว่าเอาไปซื้อของที่ไม่มีประโยชน์มันมีเงินเก็บสักวันหนึ่งเราจะซื้อบ้านเงินสดอะไรอย่างเงี้ย
เราได้มีไหมคะบ้าน
ได้มีแล้วก็ได้ยึดไปแล้ว
แล้วมันเกิดจากอะไรอะป้านก
ชีวิตคู่มันพังไงมันพังอย่างพี่ศรีเนี่ยเขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบครอบครัวหาได้เท่าไหร่เขาก็ให้เราหมดส่วนของป้าเนี่ยป้าให้แม่ทีนี้เราก็มาซื้อบ้านช่วยกันผ่อนช่วยไม่ได้ซื้อเงินสดอย่างที่วาดฝันแล้วแต่พี่ศรีเขาจะต้องมีรถเพราะช่วงนั้นเชิญยิ้มอ่ะทุกคนต้องมี
ค่ะ
บี เอ็ม จะต้องมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันเออในช่วงเฟื่องฟูนะเขาจะเอาอะไรเราก็ซื้อให้เลิกกันเขาที่เคยให้เรากลายเป็นไม่ให้แล้วเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่เขาก็ต้องให้ทางนู้นมันก็เลยกลายเป็นแบบเราก็คนเดียวก็ไม่ไหวก็ปล่อยเลย
อืมเข้าใจค่ะค่ะ ทำไมชีวิตคู่ของป้านกถึงได้สิ้นสุดลง
ช่วงนั้นนะป้างานเยอะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันเจอกันตลอดแต่มันก็จะมีบางช่วงที่เราไปถ่ายละครต่างจังหวัดอย่างที่เอ็มรู้ว่าผู้หญิงมันเข้ามาเยอะ
ใช่ใช่
หลุดแล้วก็คือเหมือนหลุดเลยติดเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะเราอะมีเวลาให้กันน้อยจากเคยอยู่กันตลอดแล้วกลายเป็นห่างห่างห่าง
ป้านกคิดว่าอะไรเป็นรากฐานที่สำคัญของคำว่าครอบครัว
ไว้ใจคุยกันได้ทุกเรื่องรับฟังซึ่งกันและกัน
ความเข้าใจ
ความเข้าใจทุกคนมันย่อมมีเหตุผลของตัวเองแต่พยายามเอาเหตุผลนี้มารวมกันให้ได้ทุกอย่างมันถอยคนละก้าวแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ไงความเอาชนะเนี่ยมันทำร้ายครอบครัวหมดแหละอย่าเอาคำว่าชนะเข้ามาผัวเมียเหมือนคนคนเดียวกันลูกเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นใจเดียวกันแล้วก็อย่าพยายามอย่าโกรธกันเกิน
ค่ะ
วันมีอะไรคุยกันเลยคุยกันเลยไม่งั้นนะมันสะสมมาแบบเออมึงก็ไม่ง้อกูกูก็ไม่ง้อมึงมันก็กลายเป็นห่างไปแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมีกันแล้ว
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะงอนกันนิดๆหน่อยๆเอาคุยกันเลยยังไงผัวเมียมันตัดกันไม่ขาดหรอกถ้าคุณยังมีความสัมพันธ์ที่แบบสานต่อกันอยู่ยิ่งมีลูกด้วยเนี่ยนึกถึงลูกให้เยอะๆแต่ว่าเอ็มอะครอบครัวสมบูรณ์มาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ผัวดี ผัวดีลูกดีแล้วก็รากฐานดีมากป้าอยู่วงการมาขนาดนี้ชีวิตยังไม่ดีเท่าหนูเลยก็ทุกวันนี้ก็ลำบากลำบากนะไม่ใช่ไม่ลำบากแต่ก็ยังดีกว่าคนอื่นที่เขาลำบากกว่าเราอะอาชีพอื่นๆ
ค่ะ กลับมาที่พอ เลิกรากับลุงชูศรีปุ๊บเนี่ยรายรับที่เคยเข้ามามันมาสองทางมันหายไปละทางหนึ่ง
หายไปทางหนึ่ง
เป๋เลยไหมคะ
เป๋เหมือนกันจริงๆถ้าเราจะผ่อนอยู่มันก็ยังจะพอไหวแต่ด้วยความที่เราเคยอยู่กันในบ้านหลังนี้มันเคยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นตื่นมาเจอกันเขาเคยนั่งตรงนั้นกินข้าวตรงนี้ภาพเหล่านี้มันเหมือนมันเหมือนหลอนเราทำให้ไม่อยากอยู่คือมันอยากลืมอ่ะก็เลยปล่อย
แล้วป้านกทำไงอะ
เช่าที่อื่นอยู่มั่งแล้วก็ให้แม่กับลูกก็ไปอยู่วัดยางกลับบ้านเดิม
แล้วนอกจากบ้านแล้วอะชีวิตป้านกก็เป๋ไปด้วยหรือเปล่า
เป๋ไงเป๋หมดเลยถึงได้ไปมีความผิดพลาดเรื่องยาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ป้านกคิดว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ป้านก
ใช่เขว
ต้องหันไปพึ่งทางนั้น
มันมันก็มีส่วนเลยอะป้าเนี่ยเป็นคนที่แบบมันเป็นข้อเสียนะกูต้องเก่งกูต้องทำให้ได้คนเดียวไม่พึ่งใครไม่อะไรใครกูทำได้กูทำได้ด้วยความมั่นใจแบบนี้แล้วพอถึงวันที่มันไม่ไหวอะเราก็ต้องหาอะไรมากระตุ้นให้มันไหวเว้ยอย่างเล่นตลกกลางคืนดึกๆเช้าไปถ่ายละครแล้วเป็นคนที่ขับรถเองคือไม่พึ่งใครกูเก่งกูเก่งกูต้องทำได้เสียใจอะไรยังไงก็ไม่เคยที่จะไปบอกแม่บอกลูกทุกอย่างเก็บไว้ทุกข์ใจแค่ไหนก็เก็บคนเดียวขับรถร้องไห้คนเดียวอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีเอายาพวกนี้มามันไม่ง่วงไงมันไม่ใช่เอามาสนุกสนานมันทำช่วยให้เราทำงานได้
ในตอนนั้นนะป้านกมองว่ามันช่วยป้านกเยียวยา
ใช่เพราะว่าเรามีหลักเลยว่ากูต้องอยู่ให้ได้และประคองทุกอย่างให้ได้ทั้งที่ไม่มีชูศรีกูต้องทำได้
แล้วทีนี้พอป้านกอยู่กับมันคุ้นเคยกับมันเข้าเรื่อยๆอ่ะป้านกเคยมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะเลิกละไม่ไม่อยากพึ่งมันละ
มีมีมีแต่
แล้วมันได้ไหมคะทำได้ไหม
ทำได้แต่พูดถึงตอนนั้นที่ที่เสพเนี่ยไม่ได้เสพทุกวี่ทุกวันถ้าไม่มีไม่มีงานที่เราจะต้องไปอดนอนจริงๆก็จะไม่ยุ่ง
แล้วอะไรทำให้วันนั้นตำรวจถึงได้ไปจับป้านก
วันนั้นน่ะจำได้ว่าไปงานที่ต่างจังหวัดกลับมาแล้วเช้าเนี่ยจะต้องไปอัดบ้านนี้มีรักไม่ไหวแน่เพราะอดนอนมาแล้ววันสองวันเนี่ยนอนไม่เต็มที่เลยแล้วเช้าต้องอัดอีกก็เลยโทรหาเพื่อนเพื่อนบอกเออเออโทรไปเบอร์นี้ดิเราก็โทรไปเฮ้ยหนูพี่ได้เบอร์มาจากคนนี้นะอ๋อพี่เอาเท่าไหร่ก็บอกว่าพี่เอานิดเดียวพี่ขอซื้อแค่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยคือเราต้องการเอามาใช้แค่ช่วงเราทำงาน
เจ็ดร้อยนี่คือบาทเหรอคะหรือ
เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทธรรมดาถุงหนึ่งก็จะขายกัน สามพัน สามพันห้าร้อย เด็กก็บอกอ่ะพี่รอตรงนี้นะเดี๋ยวเจอกันไอเด็กคนเนี้ยมันโดนล่อซื้อมาอยู่มันมีผู้หญิงคนหนึ่งสั่งมันไว้มันเสือกพาผู้หญิงคนเนี้ยเดินมาที่รถเราแล้วมาฟักของในรถเราตำรวจก็ล้อมเลยและแต่ทีนี้พอเขาลื้อขนของอะไรเอ่อในตัวของมันเยอะมากเลยนะเพราะผู้หญิงคนนั้นมันสั่งเยอะมันมันล่อซื้อไงตำรวจก็ถามเราบอกเนี่ยเราซื้อเจ็ดร้อยแล้วก็ไปลื้อมันเจอถุงเจ็ดร้อยจริงๆแต่พอแถลงข่าวภาพข่าวที่ออกมาของที่วางอ่ะมันอยู่หน้าเราหมดเลยกลายเป็นเราเนี่ยจำหน่ายของของเราหมดเลย
อื ม ค่ะ ข่าวที่ออกไปมันคืออีกเรื่องนึงทั้งที่จริงๆแล้วอะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น
อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเออไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
แล้วตอนนั้นนะวินาทีนั้นเขาให้ป้านกโทรหาใครไหมป้านกเลือกโทรหาใครเพื่อขอความช่วยเหลือ
ให้โทร ไม่โทรเลยเพราะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเราจะไม่เอาสิ่งเหล่านี้ไปให้คนอื่นเขาต้องมาเดือดร้อนไม่โทรไม่โทรหาใครเลย
แล้วทีนี้ป้านกต้องทำยังไงต่อคะ
กระบวนการเขาเลย
ก็เป็นไปตามกระบวนการของเขาเลย
ตามกระบวนการมันเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งดีมันจะพาเอาความเสื่อมเสียไปให้คนที่ช่วยเราด้วย
แล้วป้านกไม่กลัวคะว่าแม่จะเข้าใจเราหรือเปล่าลูกจะเห็นข่าวเราไม่เข้าใจหรือเปล่า
สิ่งที่กลัวที่สุดคืออันนี้คืออันนี้ที่นั่งเครียดแล้วแบบกลัวลูกเพราะตอนนั้นน่ะบูมอยู่ม.ปลายอยู่ในแบบโรงเรียนเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยเขาจะต้องอายเขาแบบเครียดมากแล้วแม่จะเป็นยังไงสิ่งที่ห่วงที่สุดคือลูกกับแม่
ค่ะ
ลืมจนลืมห่วงตัวเองว่าตัวเองมีชื่อเสียงแล้วเดี๋ยวข่าวจะออกอะไร ไม่ได้คิดถึงตัวเองเลย
พอออกมาปุ๊บเนี่ยป้านกเคยถามน้องบูไหมว่าเพื่อนล้อไหมโดนเพื่อนแกล้งไหมเขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์วันนั้น
ถาม เข้มแข็งได้เพราะบูม เพราะบูมเนี่ยจะบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีใครล้อหนูหรอก เพื่อนฝูงหนูเข้าใจทุกคน เพราะเขาก็รู้ว่าแม่เป็นยังไง แม่ไม่ต้องอาย เพราะตอนนั้นน่ะไม่ออกข้างนอกเลย เหมือนเกลียดตัวเองมาก แม่ต้องออกไปนะ แม่จะได้รู้ว่าใครเขาจะพูดถึงแม่ยังไง หนูจะเดินไปกับแม่ หนูไม่อายหรอก ยังไงหนูก็เป็นลูกแม่ แม่เป็นยังไงหนูก็รับได้ เพราะหนูเป็นลูกแม่ เขาก็พาออกข้างนอก มันก็จริงๆอย่างที่ลูกบอก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอก แต่ว่าพอเผชิญกับคนจริงๆ มันไม่มีใครที่มายืนชี้หน้าด่าเราอะมีแต่คนเข้ามาเป็นกำลังใจนะอะไรนะ มันยิ่งตอกย้ำว่าแล้วเราทำไมเป็นอย่างนี้เราสงสารลูกอะ
มันทำให้ป้านกปฏิญาณกับตัวเองเลยไหมว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกจะไม่กลับไปเป็นแบบเดิมอีก
ใช่ปฏิญาณแต่แล้วมันก็ยังมีอีกเห็นไหมซึ่งเราไม่มีรายได้แต่รายจ่ายเหมือนเดิม มันก็เลยแบบเครียดหนักก็มันก็มีเพื่อนในกลุ่มเพื่อนๆนะที่เขาไปไปฝั่งนู้นเพื่อนก็พาไปให้ไปตัดมีหน้าที่ไปตัดอย่างเดียวพอตัดพอเขาเล่นได้เขาให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นช่องทางเดียวที่เราพอจะมีรายได้เราก็ไปกับเขาพอไปถึงตรงนั้นไปเจอคนรู้จักเอายามาให้แล้วเราต้องขับรถกลับเองเดินอยู่กับเขาจนสว่างกว่าเขาจะเลิกเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเสพไปอีกแล้วก็ไปโดนครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเนี่ยที่กลับไปเสพอีกเนี่ยเสพอยู่นานไหมคะ
ไม่นานอันนั้นน่ะจะบอกเลยว่าสองวันนั้นแค่สองวันนั้นเลยเพราะเราโดนครั้งแรกเนี่ยไม่มีโอกาสไปไหนที่จะไปหาเพื่อนฝูงเก่าๆไม่ได้อยู่กับลูกกับแม่ตลอดแต่อันเนี้ยที่เราไปฝั่งนู้นน่ะพอเราไปกับเพื่อนพอเดินออกมาคนมันจำภาพเราได้ไงว่าเคยมีประวัติอย่างนี้
ค่ะ
เขารวบเลยเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่มันเกิดกับชีวิตเรามันคือเรื่องของเราเราต้องรับมันให้ได้และมันเป็นเพราะตัวเราทำเองอยู่ไม่ได้ทำไงฆ่าตัวตายคิดนะแต่พอเห็นลูกเข้มแข็งแบบนี้แล้วเขาเป็นกำลังใจให้เราขนาดนี้ในเมื่อเราทำร้ายชีวิตวัยรุ่นของเขาแล้วไม่มีความสุขไม่มีความสนุกสนานมีแต่จะอายเพื่อนแล้วเรายังจะมาฆ่าตัวตายเอาตัวรอดหนีเขามันก็ไม่ได้อีกเพราะเขาก็พูดอยู่ว่าเราจะต้องจูงมือกันไปนะแม่เราต้องอยู่ด้วยกันป้าเคยพูดกับพ่อกับมัมว่าถ้ามีเรื่องยาอีกครั้งหนึ่งศาลไหนก็ไม่ต้องมาตัดสินกูมัมกูฆ่าตัวตายเลยมัมบอกแน่ใจนะจำคำนี้ไว้นะบอกเออจำจำเนี่ยเนี่ยขอพูดเลยแล้วก็เลิกเลิกแบบไม่ยุ่งจนทุกวันนี้ก็ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องยาอะไรเลย
ถ้าให้ป้านกอะย้อนเวลากลับไปได้จะ เยียวยาหัวใจตัวเองด้วยยาเสพติดไหม
ไม่จะไม่ยุ่งกับมันเลยเนี่ยถึงบอกด้วยการที่เรามั่นใจเกินไปว่าเก่งแล้วก็เดินทางผิด
ป้านกคิดว่ามันคืออีโก้ของป้านกเอง
ใช่กูเก่ง
มันคือ มันคือความภูมิใจในตัวเองคิดว่าเราทำได้
เออ กูทำได้กูเก่งกูต้องทำให้ได้
ซึ่งป้านกลืมคิดไปว่าเฮ้ยบางทีถ้าเราไม่ไหวพักบ้างก็ได้นี่หว่า
ใช่ลืมคิด
ร้องไห้ก็ได้นี่หว่าอ่อนแอก็ได้นี่หว่าแต่ป้านกคิดแค่จุดเดียวคือกูต้องเข้มแข็งกูต้องอยู่ให้ได้กูต้องนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามเอ็มว่าช่วงเวลาที่ดิ่งที่สุดเนี่ยการที่ได้คุยกับใครสักคนหรือว่าได้ระบายเนี่ยเป็นทางออกที่ดีมากเลยนะ
อืม ใช่ แต่พอ ใช่แต่เราไม่ใช้วิธีนั้นคือเราต้องการให้ทุกคนเห็นว่ากูมีความสุขอยู่กูไม่ได้ทุกข์
ทั้งๆที่จริงๆในใจ
ทุกข์มากกลัวมานั่งแบบระบายมานั่งพูดแล้วเดี๋ยวแม่จะห่วงลูกจะห่วงคือฉันจะเฉ ชิวๆสบายให้ทุกคนเห็นว่าฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอวดเก่งเกินไปแล้วในที่สุดพอเกิดปัญหาก็ไม่พ้นเพื่อนฝูงไปประกันก็พ่อไปประกันหม่ำเป็นคนไปประกันซึ่งเราอะไม่เคยอยากจะพึ่งเขาเลยแต่ในที่สุดเขาเป็นฝ่ายยื่นมือเข้ามาช่วยทำไมเราไม่นึกถึงเขาตั้งแต่แรกว่าเราเข้ามาคุยปรึกษาเขาเรื่องงานอะไรเงี้ยเขาก็ให้งานตลอดนะหม่ำอะเขาจะช่วยตลอดพอโดนจับไปแล้วที่ไม่ค่อยกล้าเข้ามามันเหมือนแบบ
ไม่กล้าสู้หน้าด้วยป่ะคะ
ใช่
ใจเราก็คิดอยู่ตลอดว่าฉันมีเรื่องนี้นะฉันมีเรื่องด่างพร้อยอยู่นะ
มันเป็นปมเลยจากกับพ่อมาก่อนเนี่ยเจอกันต้องสนุกสนานไงช่วงหลังจะไม่ค่อยคุยกับเขามีปมมาอย่างที่บอกอ่ะเราทำเรื่องเดือดร้อนให้เขาไปคุยกับเขาไปอะไรใกล้ชิดเหมือนเดิมเขาจะต้องอายไหมอะไรไหมสังคมจะมองว่าอ๋อนี่ก็คบไอ้พวกติดยาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้ใครเสื่อมเสียไปด้วย
ค่ะ ได้เจอหน้าคุณพ่อป่ะคะวันที่ประกันตัว
พี่ศรีลุงศรีเป็นคนมาเอาเงินจากพ่อ
พอหลังจากเหตุการณ์ครั้งที่สองปุ๊บเนี่ยชีวิตป้านกน่าจะเปลี่ยนไปเยอะไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการทำงานหรือเหมือนป้านกต้องหาอาชีพใหม่ทำงานอะไรอะคะทีเนี้ย
เยอะมาก ไปเล่นตลกเหมือนเดิมกลับไปนับหนึ่งใหม่กับพวกกระลอกตัวและอะไรเงี้ยพี่หน่อยแล้วก็เอาบูมขึ้นไปร้องเพลงเหมือนเริ่มเล่นตลกใหม่ๆเลยแบบนั้นแต่รายได้มันก็ไม่ได้เยอะแต่มันก็ยังดีหนึ่งคือเราได้ออกข้างนอกไม่หมกมุ่นกับตัวเองไม่เครียดสองลูกได้มีรายได้
ถ้าณตอนเนี้ยชีวิตป้านกอยู่ในความสุขระดับไหน
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แหละเพราะเรารับสภาพได้แล้วไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มก็คือร่างกายสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันอบอุ่นเพราะเรามีหลานมีน้องใบบุญมามันตื่นเช้ามาได้เห็นรอยยิ้มหลานอะไรเงี้ยอยู่กับแม่กับลูกมันเหมือนครอบครัวที่สมบูรณ์นี่แหละแต่ว่าการเป็นอยู่มันก็ไม่ได้สบายแต่ก็ไม่ได้อดนะ
แต่ก็แค่ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมไม่ได้ไปทำงานทุกวันเราชีวิตพวกเรามันจะมีความสุขกับการทำงานไงแต่พอไม่มีงานมันก็หงอย
แล้วช่วงนี้ป้านกทำอะไรอยู่อะคะ
ขายของนี่จะมาขอคุณพ่อไปขายของ
อ๋อหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์เหรอคะขายของกินปะคะ
ใช่ ของกินแหนมแหนมแหนม
ที่ซื้อปุ๊บแล้วต้องกินเลยปะคะเพราะว่ามันบูด
มันไม่บูด <laughs> ให้ลูกคนอีสานจริงมั้ยเนี่ย
<laughs> แซวเล่นเฉยๆอื
อืมพอมีดั้งแล้วก็ลืม
ม <laughs> แล้วกินข้าวเหนียวเฉยๆ <laughs> อุ้ยแต่ตอนเด็กๆอะดังแนบแนบเนาะป้านกเนาะ
แมบแมบมากน่ารักแบบในความขี้เหร่เขาอะตาเขาจะแบบเออแล้วหัวจะไม่มีผม
ในความแบบแมบแหละ พอป้านกมาถึงจุดที่เจอหลานแล้วอะมันเปลี่ยนไปละจากแม่ตอนนี้เนี่ยมาเป็นยาย
เป็นยาย
ชีวิตป้านกเป็นยังไงบ้าง
มีความสุขนะแต่ความห่วงมันเพิ่มขึ้นจากเคยห่วงลูกเนี่ยไม่ละมาห่วงหลานแต่ก็มีความสุขอะแล้วบังเอิญใบบุญเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายอารมณ์ดี
เด็กเขาจะให้พลังงานที่แบบไร้เดียงสา
อืม
ทำให้เราสามารถยิ้มได้โดยที่เราแบบไม่รู้ตัว
ใช่
แล้วทำให้เรามีกำลังใจเวลาเวลาเขายิ้มเวลาเขาหัวเราะมันเหมือนแบบยาชูกำลัง
ใช่
ของคนของคนแก่เขาบอก
แล้วมันก็มีแวบมีแวบเข้ามาบ้างว่าณวันนั้นถ้ากูไม่ผิดพลาดในเรื่องยาเสพติด
ชีวิตจะเป็นยังไง
เด็กคนนี้จะต้องมีชีวิตที่ดีมากๆกูจะต้องทุ่มเทให้หลานเราต้องสร้างไว้ให้แล้ว
ป้านกเคยเสียดายไหม
เสียดายไม่ได้เสียดายเพราะตัวเองไม่ได้ไม่มีสิ่งเหล่านี้นะเสียดายโอกาสที่เราจะสร้างไว้ให้ลูกหลานแทนที่เขาจะได้มีความสุขเหมือนคนอื่นมีทุกอย่างอย่างที่อยากได้เหมือนคนอื่นแต่เราไม่มีอะไรให้เขาเลยสร้างอะไรเขาไม่ได้ เอ็มมาโตมาแบบลำบากนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ลำบากนะพ่อแม่เลี้ยงมาแบบว่าเท่าที่มีก็ยังไม่มีอะไรยังอยู่ห้องเช่าอยู่เลย
ค่ะ
หม่ำกับมดยังอยู่ห้องเช่าอยู่เลยแต่ว่าบูมเนี่ยเกิดมาพ่อกับแม่มีบ้านแล้วถึงแม้จะผ่อนก็เถอะเริ่มต้นมันแตกต่างกันแต่ดูบั้นปลายชีวิตดิเนี่ยหม่ำอยู่อย่างนี้นกอยู่อย่างนี้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหม่ำต้องไปกินข้าวบ้านนกด้วยซ้ำมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่ที่เราดำเนินผิดพลาดด้วย
หลายคนบางคนน่ะที่เขาอาจจะเคยเดินผิดพลาดมา หรือว่าชีวิตไม่เป็นอย่างที่เขาคิดโทษโชคชะตาน้อยใจชีวิตตัวเอง แต่ตัวเองไม่ทำอะไรนะ
อืมอืม
แต่ก็พร่ำพูดอยู่ตลอดว่าน้อยใจโชคชะตาชีวิตคนเองตัวเองทำไมไม่เหมือนคนนู้นทำไมไม่เหมือนคนนี้
อืม
อยากให้ป้านกให้ข้อคิดกับคนทางบ้านป้านกจะบอกอะไรคนทางบ้านคะ
อย่าโทษโชคชะตาอย่าโทษพรหมลิขิตอย่าไปคิดว่าอ๋อเขาขีดไว้แล้วว่าเราต้องเป็นอย่างนี้ชีวิตของเรามันอยู่ที่เราดำเนินเองอยู่ที่เราทำตัวเองถ้าเราดำเนินในทางที่ถูกรู้ว่าอันไหนผิดอันไหนควรไม่ควรแล้วก็อย่าเก่งเกินไปอย่าคิดว่าคุณจะอยู่ได้ในโลกเพียงคนเดียวมันจะต้องมีคนรอบข้างมีครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าเดินผิดพลาดโดยที่คิดเองว่ากูทำอย่างนี้นะมันจะต้องได้ถ้ามันผิดพลาดจริงๆอ่ะก็จงรู้ว่ามันเป็นเพราะตัวเรา
ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเป็นเราเนี่ยแหละ
ต้องเป็นตัวเราเองนี่แหละแล้วถึงจะผิดพลาดอะไรก็ขอให้รับตัวเองให้ได้เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นมันคือการกระทำของเราเอง
จริงๆอ่ะพ่อสอนเอ็มมาตลอดเลยไม่ว่าเราจะทำผิดมาแค่ไหนก็ตามสิ่งที่พ่อเอ็มสอนก็คือห้ามโทษคนอื่น
ใช่
พ่อจะโกรธมากถ้าเอ็มโทษคนอื่นถ้าพ่อถามว่าทำไมเอ็มทำแบบนี้แล้วเอ็มบอกว่าเพื่อนชวนสมมติโดดเรียนเอ็มบอกว่าเพื่อนชวนเพื่อนเขาลากเราไปหรอเพื่อนเขาดึงเราไปหรอบังคับเราขนาดนั้นเลยหรอไม่ใช่มันเป็นเพราะเราอยากไป
เราไปเอง
ใช่
เราไปเอง
เขาไม่สามารถทำให้เราไปได้ถ้าเราไม่อยากไปทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือร้ายเราทั้งนั้นที่เป็นคนตัดสิน
เดินเข้าไปเอง
อย่าโทษคนอื่น
อย่าโทษคนอื่นเหมือนกันนี่ก็ไม่โทษใคร
ไม่ค่อยเห็นป้านกแบบในมุมนี้นะเพราะปกติเวลาเอ็มเจอป้านกก็จะแบบคุยเล่นกอดตลกเฮฮาปาร์ตี้กันไปแต่วันนี้พอมานั่งคุยกับป้านกจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตคู่อ่ะป้านกก็น่าจะเจอมาหลายรูปแบบ
ใช่
เรื่องราวต่างๆในชีวิตป้านกเหมือนกันก็มีทั้งขึ้นแล้วก็มีทั้งลง
ทั้งขึ้นทั้งลงช่วงนี้น่าจะลงเยอะกว่าขึ้น <laughs> จบแล้ว
<laughs> อ่ะก่อนจบรายการค่ะราย จบแล้วเพราะว่าคุณพ่อรอรออยู่มันเย็นแล้วมันขึ้นฟ้าแล้ว
อ๋อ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 ขึ้นฟ้าแล้ว <laughs> ขึ้นฟ้า
มันขึ้นฟ้าแล้ว
แดดฟ้าแดดฮะ <laughs> แดดมันแรง
<laughs> แดดมันแรงมันขึ้นฟ้าแล้วค่ะคำถามสุดท้ายรายการของเอ็มชื่อว่าไม่ลำบากอย่าปากดีอยากให้ป้านกเนี่ยตีความคำว่าไม่ลำบากอย่าปากดีในมุมมองของป้านกป้านกว่ามันคืออะไร
ก็เหมือนคนที่แบบว่าเกิดมารวยเลยไม่เคยลำบากแล้วมึงมานั่งบอกโอ้ไอ้เนี่ยมาทำอย่างเงี้ยโอ้ยมันจะได้เท่าไหร่กันมันจะพอกินเหรอคุณไม่รู้หรอกว่าคนที่หาเช้ากินค่ำอ่ะเงินบาทหนึ่งมันก็มีความหมาย
ค่ะ
บางคนเห็นไหมค่าแรงขั้นต่ำทำงานทั้งวันเลยสามร้อยกว่าบาทแต่คนที่มีอยู่แล้วโอ้ยกระจอกมาทำงานอย่างนี้ไม่พอกินหรอกโอ้โหใส่ไอ้นู้นทำไมใส่เสื้อผ้าสกปรกชีวิตคนเราไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เคยลำบากไม่เคยสร้างรายได้ด้วยตัวเองหรือมีทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองอย่าไปว่าหรือดูถูกคนอื่นเขาถูกไหมไม่ต้องพูดเพราะคุณไม่เคยลำบากสักวันหนึ่งคุณรวยอยู่แล้วเนี่ยแต่คุณไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักออม
ไม่ต้องพูด
ไม่รู้จักหามาเติมมันหมดได้ถึงวันนั้นคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณพูดดูถูกคนอื่นน่ะไม่ควรเลยอย่าปากดีค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้านกมากๆเลยนะคะที่มานั่งพูดคุยกับเอ็มคือเอ็มไม่เคยได้คุยกับป้านกในมุมนี้เลยมันทำให้เอ็มฟังแล้วรู้สึกว่าแบบจริงๆป้านกเนี่ยมีมุมมองในชีวิตแล้วก็ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตนี่หลากหลายรูปแบบมากไม่ได้มีแต่เสียงหัวเราะมุกตลกอย่างเดียวภายใต้ความตลกโปกฮาภายใต้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะต่างๆใครจะไปรู้ว่าแต่ละคนเขามีเรื่องราวอะไรบ้างเพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่อยู่ใกล้ชิดกับคนทางบ้านหรือว่าคนใกล้ตัวที่อาจจะมีปัญหาทางการใช้ชีวิตมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ให้เข้าไปคุยกับเขาใช่
ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ ดูแลกันเข้าไปถามกันเหมือนให้กำลังใจเขาเออตอนนี้เป็นยังไงมั่งเอออย่าเพิ่งไปคิดมากนะคิดอะไรก็คิดในทางที่ดีคือบางคนเนี่ยเขาไม่อยากพูดออกมาเองหรอก
ใช่คือเอ็มจะบอกว่าอย่าไปมองอย่าไปมองข้ามคนเหล่านี้คือบางทีบางทีเขายิ้มก็ไม่ได้หมายความว่าเขามีความสุขบางทีเขาร้องไห้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาทุกข์เหมือนกันเขาก็อาจจะมีความสุขบ้างเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเจอคนใกล้ชิดที่อาจจะมีปัญหาทางการใช้ชีวิตก็
บางคนจะกลัวนะ เออบางคนอาย ดูแลใจกันดีๆค่ะมันถามมันมันถามหน่อย
มัน มันใส่ใจกันละกันแล้วก็มันถาม แล้วก็ใครที่กำลังมีปัญหาอยู่ก็เราสองคนแนะนำนะคะว่าให้หาคนคุยด้วย
หาคนคุยคนที่เราไว้ใจนี่แหละแล้วไม่อย่าไปคิดว่าเขาจะต้องมาทุกข์แทนเราเขารับฟังแล้วเขาก็จะช่วยให้เราดีขึ้นเราได้ระบายอย่าเก็บไว้คนเดียว
ก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณพ่อต่อเพราะว่าต้องไปวินิจฉัยคุณพ่อแล้วว่าคุณพ่อเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ยคนนั้นน่ะเหรอจะซึมเศร้าไบโพล่ามากกว่า
ค่ะยังไงวันนี้นะคะรายการไม่ลำบากอย่าปากดีนะคะขอขอบคุณป้านกวนิดามากๆเลยนะคะที่มานั่งคุยเรื่องราวต่างๆในชีวิตของป้านกนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะ จะขอบคุณทำไมอยากมาหาจะตายเนี่ยอย่าใช้คำว่าเชิญอย่าคิดว่ารับเชิญโทรเรียกก็มาเล่นบางทีขับรถผ่านฉันงงว่าเออประตูปิดยังไม่กล้าเข้า
ก็บอก อืมก็เลยปีนเข้ามา
เออใช่
<laughs> ใครอยากสนับสนุนรายการไม่ลำบากอย่าปากดีนะคะสามารถกด
<laughs>
Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วใส่จำนวนเงินได้เลยขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่คอยสนับสนุนรายการต่างๆในช่อง M Busarakum นะคะวันนี้เอ็มกับป้านกขอไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยสวัสดีทุกคน
กล้องกล้องนู้นนะคะ
สวัสดีจ้า
ข้างบนข้างบนนะคะ
อาจารย์โอ้โหกล้องรอบบ้านเลย
ข้างข้างล่างข้างล่างด้วยค่ะข้างล่างนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>